สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม ROMC หรือ Ragnarok M Classic นั่นเอง ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเป็นการเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ ใหม่กี่โมง <laughs> ใหม่ตลอดไป ก็คือเกมนี้เนี่ยจะเปิดให้เล่นจริงวันที่ 14 กุมภานี้ วันวาเลนไทน์นั่นเอง และเกมนี้เนี่ยจะต่างจาก ROM ยังไงเนี่ยบอกเลยว่าไม่รู้ เพราะว่าไม่เคยเล่น ROM แต่จะพาไปดูระบบคร่าวๆกันก่อนละกัน ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็บอกกันได้นะ เห็นเขาบอกว่า Zeny ทุกที่ทุกเวลา ก็คือว่าเราสามารถใช้ Zeny เนี่ยใช้ทำอะไรก็ได้ในเกม เพราะว่ามีสกุลเดียวด้วย เฮ้ย เลิศว่ะ มาเริ่มจากการสร้างตัวก่อนนะคะ ขั้นแรกเลยเนี่ยก็ต้องจิกวิกก่อนนะ ซึ่งวิกก็มีหลายทรงมาก เฮ้ย เอาทรงนี้ดีกว่า ผมยาวแสลงใจแล้วก็ต้องสีขาวด้วยเพราะว่าเบียว เกมนี้เนี่ยเหมือนเขาจะมีให้เล่น 2 แพลตฟอร์มเลยนะคะทุกคน มีทั้งในมือถือแล้วก็ในคอมเลย อันนี้เนี่ยที่เห็นอยู่คือคอมนะ ภาพสวยมากแล้วก็บอกเลยลื่นปี๊ดเยี่ยวราดน่อง การทำ quest นะคะ ก็สามารถกดจิ้มที่ quest เพื่อให้มันดำเนินการทำ quest เองได้เลย ก็feel feel เกมสมัยนี้ต้องมีทำ quest ไปจนเจอ NPC เก้งหวานมายืนหลอกกระเทยให้เสียวเล่นๆ แต่ไม่ยอมรักกระเทยอย่างเราๆไอ้พวกเก้งมันชอบแกล้ง และอยู่ดีๆก็มีเก้งกวางบางชะนีมาเดินตามเราเฉยเลย โอ้ยเสน่ห์แรงเหมือนกันนะเนี่ยเรา หรือพวกมันจะมากระทืบกูวะเนี่ย ตีโปลิงยักษ์อยู่ดีอีชุดเขียวก็บอกว่าหิวน้ำเก้งกำปูข้างหลังก็ทำหน้าผีใส่ ส่วนอีตัวข้างหน้าเนี่ยก็แต่ร้องเพลงไม่คิดจะช่วยกันตีหน่อยเหรอวะฮะงง quest นี้น่ารักมากให้ถ่ายรูปหมู่ แต่ว่าเป็นใครอะมาสั่งให้ถ่ายรูปเฉยเลย ก็เลยกดเลือกฟิลเตอร์แก่ๆไปเลย1 match เป็นไงล่ะ สวยไหมล่ะคะ วิงวิงวับวับ อันนี้แจ๊ดทำมาถึง quest ให้เปลี่ยนอาชีพขั้นแรกแล้วนะคะ คือ ROMC เนี่ยเขาจะมีคลาสอาชีพแบบคลาสสิกเลยนะคะ คือ 6 คลาสนั่นเอง 1. นักดาบหรือ Swordsman ซึ่ง Swordsman เนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนเป็น Knight Crusader Lord Knight Paladin Rune Knight แล้วก็ Royal Guard ได้ 2. Magician หรือ Mage ของเรานั่นเองนะคะ ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็น Wizard Sage High Wizard Professor Warlock และ Sorcerer ได้นะคะ อาชีพที่ 3 Thief หรือหมาป่าเดียวดายของเรานะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น Assassin Rogue Assassin Cross Stalker Guillotine และก็ Shadow ได้ อาชีพที่ 4 Archer อาชีพที่มีแต่คนรู้รัก อาชีพนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น Hunter Dancer Sniper Gypsy Ranger แล้วก็ Wanderer ได้นะคะ อาชีพที่ 5 Acolyte หรือว่าพระนั่นเองนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น Priest Monk High Priest Champion Archbishop แล้วก็ Shura และอาชีพสุดท้ายนะคะ พ่อค้าหรือว่า Merchant นั่นเองนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น Blacksmith Alchemist Whitesmith Creator Mechanic แล้วก็ Genetic นะคะ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนอาชีพไปอีกอาชีพหนึ่งในสายเดียวกันได้เลยเพียงแค่ใช้ Zeny เท่านั้น ส่วนคลาสอื่นๆเนี่ยนอกจากสายเดียวกันต้องใช้คูปองในการเปลี่ยนแล้วก็เงิน Zeny เท่านั้น เพราะว่า point หลักหรือว่าจุดขายตัวเด่นๆของ ROMC เนี่ยก็คือเงินสกุลเดียว ซึ่งเกมนี้เนี่ย Zeny ใช้ได้ทั้งเกม และมีแค่สกุลเดียวเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการตีบวก การประมูลหรือแฟชั่นทุกอย่างสามารถใช้ Zeny ได้หมด ส่วนสายเติมเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ยังคงมีการเติมอยู่แต่ว่าจะเป็นการเติม Zeny ไปแทน ส่วนการเติมเงินอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการใช้ค่าเงินจริงในการซื้อนะคะ เช่น pass แต่ว่าเกมนี้เนี่ยต่อให้ไม่ซื้อ pass นะคะ ก็สามารถใช้ pass ฟรีได้นะคะทุกคนและของใน pass ฟรี 2 อันแรกเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมาก ซึ่ง 2 อันนี้จะมีทุกเดือนเลยนะคะ และมันจะมีอยู่ใบหนึ่งที่สามารถทำให้เราเนี่ยฟาร์ม monster ได้แม้แต่ตอนเราปิดเกมแล้วก็ตาม เลิศนะ คือใครที่ไม่ค่อยมีเวลาบอกเลยว่าน่าจะชอบนะคะ เพราะว่าปิดมือถือแล้วก็ให้มันฟาร์มเองได้แล้วก็ทำอย่างอื่นได้เลยนะ เออเลิศว่ะ และแน่นอนสายล่าการ์ดนะคะ ยังไงก็ต้องมีการ์ด MVP ซึ่งไอ้เจ้าโปลิงยักษ์เนี่ย King โปลิงเนี่ยก็จะเป็นที่ craft การ์ด MVP นั่นเองนะคะ ซึ่งไม่ใช่แค่การ์ด MVP นะคะทุกคนยังมีแบบว่าการ์ดมินงมินิด้วยนะ สามารถ craft ได้หมดเลย ซึ่งการ craft นะคะทุกคนก็ต้องใช้ Zeny แล้วก็นี่เลย No Land Card นะคะ แต่เกมนี้ทางตัวเกมเขาบอกว่าหลักๆแล้วเนี่ยจะให้ทุกคนสามารถ craft การ์ด MVP ได้อย่างน้อยอาทิตย์ละ1การ์ด ไม่ใช่ว่าจำกัดอาทิตย์ละ1ครั้งนะหมายถึงว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ craft ได้แน่นอนจาก quest รายวงรายวันนะคะทุกคน ส่วนการ์ด MVP นั้นจะมีการ craft โดยการเสีย Zeny ที่มากขึ้นแล้วก็นี่เศษเกลือนั่นเองนะคะ เศษนี้นะคะได้จากการแยกการ์ด MVP แล้วก็การ์ดมินินั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าเราอ่ะไม่ใช่ว่าสามารถ craft ได้ทั้งหมดนะ เราอ่ะสามารถ craft ได้แล้วมันก็จะสุ่ม อันนี้คือการสุ่มนะคะทุกคนไม่สามารถจิ้มเลือกได้ว่าจะได้อันไหน มันจะสุ่มขึ้นมาว่าเราจะได้ใบอะไรนั่นเองนะคะ มาที่แฟชั่นบ้างดีกว่านะคะทุกคนแน่นอนนะคะ ด้วยความเป็นกระเทยเนี่ยถ้าชุดไม่สวยไม่มีแรงเล่น ซึ่งชุดแฟชั่นเนี่ยก็จะมีแบบว่าคัดสรร skin จำกัดเวลาของสะสมแบบ limited ด้วย มาดูที่คัดสรรก่อนละกันเนาะชงแวบ นี่โอ้โห เลิศอ่ะแล้วไอ้นี่มันแยกร่างวะเนี่ยเดี๋ยวมีสองคน ไม่ได้มีสีขาล่ะเฮ้ยชุดแบบชุดตอแหลอ่ะนี่อยากได้ผมสีขาวมาเลยอ่ะเพราะเบียวมากเฮ้ยดูชุดดูชุดอุ้ยเลิศเลิศเกินเลิศเกิน อันนี้แบบว่าจำกัดเวลานะคะทุกคนน่าจะเซลล์ของเซลล์เออนี่เซลล์นี่เซลล์แล้วกูยังไม่มีเงินซื้อเลยเนี่ยต่อไปแบบ limited แล้วกันชงแวบ หุยโบลิ่งน่าจะขี่ได้อันเนี้ยสวยด้วยอันแรกอ่ะอุ้ยชอบอุ้ยข้างล่างข้างล่างไอ้ที่คาดผมคือตอแรกตอแหลอ่ะและการตีบวกนะคะทุกคนก็ใช้แค่ Zeny เท่านั้นในการตีนะ แต่ว่าถ้าเราตีมาถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเรากลัวว่าของเราจะชิบหอยของเราจะแหกหรือเปล่าเนี่ยมันมีการันตีด้วยนะทุกคน ซึ่งการันตีเนี่ยก็จะต้องใช้ของนิดหน่อยแล้วก็เงิน Zeny ที่มากขึ้น ต่อไปเป็นระบบที่หลายคนน่าจะชอบนะคะ คือระบบประมูลนะ แต่คนประมูลคือแบบว่าโอ๊ยเสียวอะแม่ป้าเสียว ซึ่งระบบประมูลนะคะ บอกเลยว่า <laughs> ที่ไม่เห็นเนี่ยไม่ใช่อะไรนะแจ๊ดอยู่คนเดียวในเซิร์ฟนะคะทุกคน ตอนนี้เขาปิดไปแล้วนะคะ เปิดอีกทีนู่นเลย 14 กุมภานะ ซึ่งระบบประมูลเนี่ยหลักๆเลยนะคะ เราจะไม่มีการใส่เงินแย่งกันแล้ว แต่จะเป็นของไหนมีคนต้องการมากราคาของสิ่งนั้นจะสูงขึ้น โดยตัวเกมเนี่ยจะเป็นตัวตั้งราคาขึ้นมาเอง และทุกคนสามารถจ่ายได้ในราคาที่เท่ากัน เช่น หัวใจอันนี้นะคะทุกคนแจ๊ดได้ลงขายประมูลไปนะ ซึ่งลงปุ๊บมันก็ราคา 5,800 Zeny เลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ของชิ้นนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องจ่าย 5,880 Zeny เท่ากันทุกคนเลย แต่มันจะสุ่มแค่ 1 คนเท่านั้นที่จะได้ของไป เพราะฉะนั้นเนี่ยรวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องมีโชคด้วย และถ้าของชิ้นนี้มีความต้องการสูง เช่น ชิ้นแรกเนี่ยมีคนแย่งกันเยอะมากเลย ขายออกไปที่ 5,880 ชิ้นต่อมาราคามันจะเพิ่มนั่นเองนะคะทุกคน และ dungeon นะคะทุกคนก็มีเยอะมากมายเลยนะนี่ dungeon มีให้เลือกท้าทายเยอะมากเลยนะ จะไปคนเดียวจะไปเป็นกลุ่มก็ได้หมดเลยนะทุกคน เดี๋ยวลองเล่นให้ดูสักหนึ่ง dungeon แล้วกันนะคะ ไปคนเดียวด้วยเชิดไป เดินทางไหนมาดูซิว่าจะยากขนาดไหนอีลูกตานี่เหรอ จกตาแป๊บพร้อมมาเลยแม่ แล้วกูมั่นมาคนเดียวด้วยชิบหายแล้วโอ้ยตัวเบลอเลยอะเอาไงอะ auto ได้ปะลอง auto ดูนะ เจอกูหน่อยวายกูยังไล่ไม่เสร็จเลยโอ้โอ้โอ้ยเหมือนจะสู้ได้ว่ะหรอวะ หรอวะ <laughs> คือไปกับเพื่อนดีกว่านะคะอย่าหาไปคนเดียวเลยมั่นเกินส่วนตัวนะคะไม่ได้เล่น ROM นะคะเล่นแต่ RO แบบว่าเก่าๆเลยแต่พอมาเล่น ROMC เนี่ยบอกเลยว่าเล่นค่อนข้างง่ายนะคะ quest ก็จิ้ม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 ไปได้เลยนะคะเปลี่ยนอาชีพเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะคะเจ๊ทำคนเดียวก็ยังทำได้เลยถ้าใครมีเพื่อนช่วยทำเนี่ยน่าจะมันน่าดูและการล่าบอสนะคะตอนนี้ก็มีจำกัดการล่าแล้วนะถือว่าดีมากนะคะจะได้ไม่ต้องมานั่งหน้าเทาตั้งเวลาแย่งบอสกันก็คือบอสเนี่ยจะมีจำกัดนะคะ 0/5 0/10 และความเลิศที่เพิ่มขึ้นนะคะคือถ้าใน map นั้นมีคนในปาร์ตี้เราเนี่ยเจอบอสและฆ่าบอสได้เราก็จะได้ MVP แล้วก็ได้ของด้วยนะเลิศเกินและอีกอย่างหนึ่งนะแจ๊ดว่าหลายคนน่าจะชอบมากแน่ๆคือจุดจบสายลัดคือตอนนี้เนี่ยถ้าเราตีมอนตัวไหนไว้ก่อนใครเนี่ยใครที่มาตีที่หลังเราก็จะไม่ได้ลัดแล้วนะก็คือมันจะไม่ได้ EXP นั่นเองอันนี้แหละเลิศเกินใครที่เล่น ROM มาก่อนเนี่ยมีความเห็นว่ายังไงบ้างคอมเมนต์บอกกันได้นะเพราะว่าส่วนตัวแจ๊ดเนี่ยไม่ได้เล่น ROM มาก่อนนะคะมาจับ ROMC เลยพอมาจับครั้งแรกเนี่ยบอกเลยว่าเล่นยาวๆเพลินๆสนุกมากนะคะเล่นง่ายด้วยนะทุกคนและอาชีพเนี่ยก็คลาสสิกมากซึ่งเราเป็นคนชอบอะไรที่แบบว่าคลาสสิกอยู่แล้วถ้าใครอยากเล่นนะคะเดี๋ยวแจ๊ดเนี่ยจะทิ้งลิงก์ที่เอาไว้สมัครล่วงหน้านะคะรวมถึงช่องทางการติดตามข่าวสารต่างๆของ ROMC ด้วยนะคะทุกคนส่วนตัวเกมเนี่ยจะเปิดจริงคือนู่นเลยนะคะวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะวันวาเลนไทน์เปิดตัวได้ตอนแรกตอนแหล่และวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่ครั้งหน้านะต่อไปจะมารีวิวเกมไหนเนี่ยรอติดตามได้เลยบ๊ายบาย